สวัสดีครับผมกล้าtk ครับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่และทีเด็ดส่องไกลนะครับพบกันเหมือนเช่นเคยแบบนี้ทุกวันวันละหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ ผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องบอลเยอะเพราะว่าฟุตบอลมันก็เหมือนซาซาไปแล้วจากเมื่อวานนี้และก็เมื่อวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่มันมี เรื่องของข่าวสารมากมายที่อัปเดตผมอัดคลิปนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะครับซึ่งก็โอ้โหมีข่าวอัปเดตทั้งข่าวฟุตบอลไทยเองครับแล้วก็จะมีข่าว ในเมืองไทยที่เป็นลีกต่างแดนมาเตะบ้านเราด้วยซึ่งขออัปเดตวันนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับท่านใดที่อยู่ในคลิปนี้ครับแล้วชอบใจหรือว่าอยากจะมาเป็น gardener ไปพร้อมๆกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฮะ มีเรื่องของ ฟุตบอล มาฝากกัน3เรื่องนะครับเรื่องแรกครับนั่นคือ เรื่องของ เมื่อวันก่อนนี่ครับเอาขออภัยเมื่อช่วงบ่ายนี้ครับคือทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาประกาศเรียบร้อยแล้วเหมือนมีการตัดสินมีการตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาโทษโดยเฉพาะเลยกับเรื่องของ นักเตะชุดซีเกมส์และทีมงานสตาฟโค้ชทีมงานผู้ฝึกสอนเนี่ยไปก่อเหตุวิวาทจนเกิดภาพที่ไม่สวยงามกับวงการฟุตบอลไทยนะครับเหตุเกิดคือรอบชิงซีเกมส์ที่ กัมพูชาในเกมเจออินโดนีเซียนะครับซึ่ง คณะกรรมการก็มีการวางบทลงโทษออกมาเรียบร้อยเป็น2ข้อเลยครับข้อแรกคือข้อลงโทษสำหรับทีมงานสตาฟโค้ชและก็บุคลากรของทีมชาติไทยหรือว่าบุคลากรของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย2คือ ลงโทษกับนักฟุตบอลที่ก่อเหตุวิวาทในตอนนั้นนะครับซึ่งจริงๆมันมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายแต่ นักเตะที่มีส่วนพัวพันและก็เป็นผู้ที่เหมือนเห็นภาพชัดเจนว่ามีการออกอาวุธเนี่ยก็จะโดนเป็นพิเศษนะครับคนแรกครับนั่นคือโสภณวิทย์รักญาตินะครับก็ปีก่อนถ้าผมจำไม่ผิดเล่น ไม่อุดรก็เกษตรนะครับซึ่งแบบว่าฟอร์มก็กำลังดีเลยแล้วก็ เป็นประตูที่เชื่อมือได้นะครับแล้วก็สำคัญคือเด็กคนนี้มีอนาคตรูปร่างโอเคเลยนะครับแต่ก็น็อตหลุดนะครับไป จัดเต็มตรงนั้นเกือบจะโดนนักเตะอินโดหวดกลับเหมือนกันเนาะถ้าเกิดใครเห็นภาพนะครับสุดท้ายโสพลวิทย์ รักญาตินะครับโดนแบนเต็มๆก็คือห้ามลงเล่นในนามทีมชาตินะครับแล้วก็ห้ามลงเล่นในนามที่เกี่ยวข้องกับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นเวลา6เดือน เช่นเดียวกับธีรพักษ์เปลืองนานะครับนักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เช่นกันรายนี้ก็มีภาพชัดเจนเรื่องของการออกอาวุธเหมือนกันมีหมัดนะฮะก็เลยโดนแบน6เดือนเหมือนกันซึ่งพอหลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแบนนักเตะจากการเล่นทีมชาติ6เดือน ทางสโมสรต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็แบนด้วย6เดือนเหมือนกันและลดค่าเหนื่อยอีก 25% สมมุติว่า ธีรพักษ์เนี่ยขึ้นมาเล่นชุดใหญ่และรับเงินเดือนอยู่ประมาณเต็มที่ผมเดานะผมไม่รู้นะประมาณ 30,000 40,000 สมมตินะ 30,000 40,000 มันก็จะหายไปประมาณ 10,000 คือเขาจะหักค่าตัวไปแถมก็จะไม่สามารถลงเล่นได้แต่การฝึกซ้อมการทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแค่โดนแบนไม่เล่นทุกรายการของสโมสรเป็นเวลา6เดือนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ผมว่าเล่นดีนะผมดูตั้งแต่ชุดซาบาแล้วนักเตะคนนี้มีของเลยเป็นมิดฟิลด์ที่มีของเลยแต่เผอิญว่าอาจจะน็อตหลุดนะครับคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยพลาดไปนะผมเชื่อว่า6เดือนนี้จะทำให้เด็กกลับมาได้นะครับที่ผ่านมาผมนับนิ้วเลยนะว่าตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาซูเปอร์สตาร์หลายคนที่ อยู่กับ วงการฟุตบอลไทยเราแล้วก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเอาผมแยกเฉพาะเลยแยกไปที่แค่บุรีรัมย์เลย ถ้าเกิดวัยที่ผมเกิดทันแล้วก็ดูฟุตบอลจริงจังนะครับก็คือช่วงซีเกมที่ไอ้เจ้าอุ้มหรือว่าธีราทรบุญมาทันเนี่ยเขาไปโดนใบแดง2ใบติดต่อกันทั้ง2ชุดทีมชาติเลยก็คือโดนแบนจากรายการหนึ่งแล้วก็กลับมาโดนแบนอีกรายการหนึ่งคือซีเกมส์ครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยอุ้มโดนด่าสารพัดเลยโดนนู่นโดนนี่มีความวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่เขากลบด้วยผลงานฝีเท้าครับมีเหตุการณ์ความเหลือเชื่อคือย้ายจากบุรีรัมย์ไปอยู่เมืองทองย้ายสลับฟากแล้วก็ไปเล่นญี่ปุ่นแป๊บนึงแล้วกลับมาอยู่กับสโมสรบุรีรัมย์ใหม่อีกรอบคือ เนี่ยครับจากเหตุการณ์ที่เขาเกิดความผิดพลาดสุดท้ายเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ค้างฟ้าเบอร์หนึ่งมีรองเท้าเป็นของตัวเองอีกคนหนึ่งที่ขอยกตัวอย่างคือสุภชัยใจเด็ดครับซึ่งเขาก็โดนใบแดงแบบไม่น่าโดนในเกมที่แพ้เวียดนามไป 0-4 ถ้าผมจำไม่ผิดคือเกมคัดเลือกบอล U23 แล้วแบบไปแพ้ที่ฮานอยนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกครั้งที่เขาน็อตหลุดนะครับก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยอนาคตดับวูบเลยทั้งที่ว่าเป็นนักเตะที่เป็น rare item ของโอสถสภาแล้วก็โดนบุรีรัมย์ดึงตัวไปเพราะว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยช่วยพยุงเรื่องของการเงินให้ทางโอสถเขาแล้วก็ได้ของดีไปด้วยคือได้สุภชัยไปแรกๆเล่นกลางไม่ work ขึ้นมาเล่นหน้าเสือกเก่งก็ตอนนี้ก็คือเป็นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของไทยลีกในปีนี้ไปแล้วครับซึ่งเขาก็ยอดเยี่ยมอย่างที่เห็นแล้วก็ลุ้นจะเป็นแชมป์3แชมป์อีก1ปีในปีนี้ด้วยครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะที่คล้ายกันนั่นคือ ทางด้านของธีรพักษ์เปลืองนาเนี่ยในนามทีมชาติชุดเยาวชนผ่านมาแทบทุกชุดนะครับแล้วก็โดดเด่นโอเครายการนี้อาจจะไม่ได้เป็น number one ของในใจของอิสระเสโรครับแต่คือว่าเป็นต้องบอกเป็น number one เหมือนกันในแง่ของการถูกเลือกมาใช้ตลอดเลยทุกชุดนะครับไม่ว่าใครจะเป็นกุนซือตั้งแต่16ปี19ปีมาถึงชุดเนี้ย U22 เนี่ยก็ยังคงเลือกเขามาติดทีมก็หวังว่า6เดือนนี้ครับไม่ได้เล่นฟุตบอล U23 รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเนาะที่ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยหรือว่าไม่ได้นั่นได้นี่อะไรเงี้ยก็ให้เป็นบทเรียนครับแล้วก็สู้ต่อผมเชื่อว่ายังพอมีโอกาสจะกลับมาโลดแล่นได้แถมกองกลางของบุรีรัมย์เนี่ย รออยู่ครับตั้งแต่หมดยุคจักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยนักเตะไทยยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับก็มีที่ดึงมาจากทีมอื่นก็คือเจ้านิวหรือว่าพีรดล ฉ่ำรัศมีเนาะที่ดึงเข้ามาพีรดล ฉ่ำรัศมีก็คือว่าดึงเข้ามาเนี่ย เป็นนักเตะที่ไม่ได้มาจากสโมสรโดยตรงไงแต่จักรพันธ์เนี่ยอยู่ตั้งแต่แรกตั้งแต่ PA เลยก็ถือว่ารออยู่อาจจะเป็นเขาก็ได้นะครับส่วนอีก2ข่าวแล้วกันครับสั้นๆพอก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลที่จะมาเตะในเมืองไทยมีอยู่2รายการแต่ล่าสุดหายไป1นะครับที่หายไป1นั่นคือรายการFrench Super Cup เป็นการเอาทีมแชมป์ลีกกับทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยมาซัดกันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลีกเอิงฝรั่งเศสเขาจะเอาไปเตะต่างแดนไปเตะจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างเตะอะไรบ้างเงี้ยซึ่งครั้งนี้มีโอกาสจะมาไทยซึ่งคุณวินิตเลิศรัตนชัยเนี่ยเขาก็สนใจดึงมามีดีลเรียบร้อย แล้วก็ทางฝั่งลีกเอิงเองก็ประกาศว่าจะมาเมืองไทยมาแบงคอกนะครับวันที่ ปลายเดือนนี้ประมาณต้นเดือน July อ่ะนะครับถ้าผมจำตารางไม่ผิดนะแต่ล่าสุดออกมาปฏิเสธเรียบร้อยออกมายืนยัน confirm ว่ายกเลิกการแข่งขันนะครับก็จะไม่มีฟุตบอลรายการนี้เตะในเมืองไทยผมมองเองนะว่าส่วนสำคัญส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมาเพราะว่า เมสซี่แม่งไม่ชัวร์อาจจะไปบาร์ซ่านะครับอาจจะมีเรื่องของ รายละเอียดสัญญาเขียนไว้ว่าถ้าเกิดไม่มีลิโอเนลเมสซี่ถ้าเกิดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ได้แชมป์ ซึ่งมันได้อยู่แล้วแหละก็อาจจะไม่ขอดึงมาหรือเปล่าที่ผมไม่รู้ผมเดาไม่มีความรู้เลยครับเดาล้วนๆนะฮะแต่ก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยยกเลิกเรียบร้อยซึ่งเดี๋ยว French Super Cup เนี่ยจะหาชาติเตะใหม่ก็คงไม่พ้นแถวเอเชียตะวันออกแหละต้องดูว่าจะเตะที่ไหนนะครับอีกเรื่องครับก็เป็นรายการที่เตะแน่ๆนั่นคือเลสเตอร์เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเตะที่เมืองไทยเป็น pre-season แล้วเดี๋ยวเลสเตอร์เขาจะไปเตะที่ สิงคโปร์ต่อซึ่งก็อันเนี้ย confirm ชัวร์เตะแน่นะครับวันที่23 กรกฎาคมนะครับเตะชัวร์นี่เตะชัวร์ซึ่งก็มีการเปิดเผยค่าบัตรออกมาเรียบร้อยแพงสุดคือ 5,500 ถูกสุดคือ 1,500 นะครับถามว่า มันล่อตาล่อใจไหมก็ถ้าเกิดเคนยังอยู่ก็คงจะมีบรรดาแฟนบอลสเปอร์คอยเนี่ยมากันเยอะแน่ๆครับซึ่งก็ผมก็เชื่อว่ามีแหละเพราะว่าหนึ่งเลยคือ แฟนบอลสเปอร์ทำเป็นเล่นไปในเมืองไทยเยอะนะครับเยอะมากๆแล้วก็แฟนเลสเตอร์เองก็มีครับแม้ว่าทีมยังไม่ทราบว่าจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปหรือเปล่าแต่ก็แฟนๆก็คงให้ความสนใจแล้วก็อยากดูเกมคู่นี้เหมือนกันก็เดี๋ยวดูครับว่าบัตรจะออกมาเป็นแบบไหน 1,500 เนี่ยแน่ๆว่าอยู่ใต้อัฒจันทร์แบบว่า สุดเลยอ่ะ A3 อะไรเงี้ย E3 อะไรเงี้ยแบบว่าชั้นบนสุดอ่ะโอ้โหแบบไกลเฮียนะครับถ้าเป็น E2 ก็คงจะประมาณ 2-3 พันหรือว่า 3-4 พันเนี่ยก็จะอยู่ในทำเลที่สามารถดูเกมได้สวยครับแต่ก็อยู่ไกลหน่อยหรือว่าถ้า 5,000 อาจจะเป็น ringside ติดทางเดินนักกีฬาก็อีกเรื่องหนึ่งต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ประมาณนี้ครับผมก็เตะแน่หนึ่งคู่คือเลสเตอร์เจอกับสเปอร์แต่ที่ไม่เตะแน่ๆคือเฟรนช์ซูเปอร์คัพก็คือแชมป์ลีกเออร์กับแชมป์เฟรนช์คัพเจอกันเนี่ยไม่เกิดขึ้นที่เมืองไทยแน่นอนครับประมาณนี้ครับผมฝากติดตามกดไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งเหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลและทีเด็ดส่องไกลพรุ่งนี้มาพบกันเหมือนเดิมสวัสดีครับผม